ความคืบหน้าทางคดีค่ะ เรื่องของการเสียชีวิตของคุณนัทปงนักข่าวชื่อดังนี่ต้องบอกว่าเดินหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
อืม
เมื่อวันนี้เพื่อนที่ร่วมวงสังสรรค์ในวันนั้น ได้ทยอยเดินทางเข้าพบกับตำรวจสภ.บางกรวยที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อให้ปากคำแล้วก็คลี่คลายสาเหตุที่แท้จริง
อืม
มีคุณบิ๊ก คุณโอ คุณอ
อืม
สามคนนี้เดินทางมาที่สภ.บางกรวยจังหวัดนนทบุรีเพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน ซึ่งทั้งหมดที่เล่าไปเนี่ยนะคะร่วมวงสังสรรค์อยู่ในบ้านคืนที่เกิดเหตุ นางสาวโอกับนางสาวอสองคนนี้เป็นผู้หญิงทั้งคู่เนี่ยนะคะ มีสีหน้าเรียบเฉย
อืม
ส่วนคุณบิ๊กมีสีหน้ากังวลเล็กน้อย เพราะคุณบิ๊กคือคนสุดท้ายที่อยู่คุณนัทปง โดยกล่าวกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆ ก่อนจะเดินเข้าห้องพนักงานสอบสวนว่า ขอเข้าให้ปากคำก่อน แล้วจะให้สัมภาษณ์ในภายหลัง หลังจากนั้นเวลาประมาณเที่ยง 55 นาทีค่ะ คุณต้นซึ่งเป็นเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของคุณนัทปงแล้วก็เป็นพยานในที่เกิดเหตุอีกหนึ่งราย เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนที่บริเวณชั้น 3 ของสภ.บางกรวยนะคะ ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ว่าคุณต้นก็ไม่ได้เปิดเผยในรายละเอียด แล้วก็ไม่ได้มีการชี้แจงอะไรใดๆกับสื่อมวลชน เจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบปากคำนายต้นแยกกับพยานปากอื่นๆ และหลังจากนั้นช่วงบ่ายโมงค่ะตำรวจก็ย้ายตัวคุณบิ๊กออกจากห้องสอบสวน เพื่อเข้าไปยังห้องประชุม มีการพูดคุยกับทางพลตำรวจตรีเดชระพีคงดีผู้กำกับการภูธรจังหวัดนนทบุรีที่มาประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยค่ะ
คือวันนี้ปรากฏว่าทุกคนมาครบแล้วนะฮะทั้ง4คนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งโอ
ครบแล้วค่ะ
อและที่สำคัญบิ๊กและต้นมาครบแล้วนะฮะแต่วันนี้ทีมข่าวเราฮะคุณกุ๊กกุ๊กฮะ
ต้น ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณณัฐวุฒิปงลังกาค่ะ นักข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 8 ก็ไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะ 9 โมงก็ไปลงพื้นที่คือกะว่าจะไปรอเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุช่วงเที่ยงนะคะ
หรือที่เราเรียกว่าพอถอเนี่ยแหละฮะ
ค่ะไปตรวจสอบสารไซยาไนด์แล้วก็ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อนำไปสู่การเสียชีวิตของคุณนัทปงที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุก็ลักษณะบ้าน2ชั้นมีแนวกั้นห้ามเข้าพื้นที่แล้วนะคะโดยจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางกรวยจังหวัดนนทบุรีบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะสลับเปลี่ยนเวรกันเข้ามาดูตลอด 24 ชั่วโมงก็คือป้องกันไม่ให้คนภายนอกเข้ามายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเบื้องต้นทางพถ.จะเข้ามาเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมท่านผู้ชมนิดหนึ่งคือเนื่องจากว่าคดีมันเพิ่งเปลี่ยนไงฮะคุณกุ๊กกุ๊กฮะแล้วเดิมเนี่ยพอหลังจากเกิดเหตุแล้วในช่วงที่มีการจัดงานที่วัดกล้วยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครอบครัวของนัทปงเนี่ยเขาก็มาอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยแหละดังนั้นการเก็บกวาดทำความสะอาดต่างๆมันเกิดขึ้นไปแล้วฮะดังนั้นวันนี้อันนี้ด้วยความเคารพเราไม่รู้ว่ายังเหลืออะไรที่จะเป็นหลักฐานได้บ้างนะฮะเพราะว่าบ้านได้มีการทำความสะอาดแล้วมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างแล้วหลังจากที่นัทปงเสียชีวิตนะฮะขณะครับผม
ค่ะ ค่ะ ล่าสุดค่ะทีมข่าวได้รับรายงานบอกว่าเบื้องต้นทางพถ.อาจจะเลื่อนตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุออกไปก่อนนะคะแล้วก็มีรายงานอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะติดตามในโลกออนไลน์ที่บอกว่ากุญแจบ้านของคุณนัทปง ถูกระบุว่าอยู่กับคุณไอซ์สารวัตรคุณไอซ์สารวัตรก็เป็นพิธีกรข่าวแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณนัทปงด้วยนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องประสานให้คุณไอซ์สารวัตรเนี่ยเดินทางนำกุญแจมาส่งมอบเพื่อเปิดบ้านให้ตรวจสอบ อย่างไรก็ตามคุณไอซ์สารวัตรก็จะเดินทางมาให้ปากคำพร้อมกับโทรศัพท์ของนายณัฐวุฒิก็คือคุณนัทปงแต่ปฏิเสธนะคะว่ามีกุญแจบ้านอยู่โดยอ้างว่าได้ส่งคืนให้กับครอบครัวของผู้ตายแล้วระหว่างที่ไปร่วมงานสวดพระอภิธรรมที่จังหวัดเชียงราย จากข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนทำให้ชุดคลี่คลายคดีเตรียมปรับแผนค่ะขอหมายค้นเพื่อเข้าตรวจสอบภายในบ้านของคุณนัทปงแทนเพื่อหาหลักฐานที่อาจเชื่อมโยงไปสู่สาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ
และช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะน้องไอซ์สารวัตรกิจพานิชครับก็เดินทางไปพบตำรวจสภ.บางกรวยนะฮะซึ่งเป็นไปตามหมายเรียกนะครับเพื่อให้ปากคำนะครับเพราะเนื่องจากว่าจะต้องนำโทรศัพท์มือถือของนัทปงเนี่ยมามอบให้กับนะฮะทางด้านของตำรวจนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอซ์เองก็ได้รับมอบอำนาจจากครอบครัวมาแล้วนะฮะในการที่จะช่วยดูแลเรื่องของคดีนี้โดยไอซ์เองก็ยอมรับว่ามีการเปิดดูข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของนัทปงบางส่วนแต่ว่าไม่ทราบรายละเอียดการเสียชีวิตขอให้ตำรวจเป็นผู้ตรวจสอบทั้งหมดขณะเดียวกันเรื่องกุญแจบ้านฮะไอซ์เองก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้นำกุญแจบ้านมาให้ตำรวจนะฮะเพราะว่ากุญแจบ้านเนี่ยยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายก็คืออยู่กับทางครอบครัวของนัทปงและไม่ทราบว่าเกิดการสื่อสารอะไรผิดหรือว่าไม่อยากโทษใครเพราะว่าจริงๆวันนี้ตนก็มีนัดหมายนะฮะกับทางตำรวจสภ.บางกรวยในฐานะคนกลางที่ประสานกับญาติคือครอบครัวเนี่ยไม่ได้ติดปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่เสร็จเรื่องการจัดการเรื่องงานศพแล้วก็มีการนัดหมายกับเจ้าหน้าที่แล้วแต่ว่าสุดท้ายเวลาไม่ตรงกันซึ่งจริงๆเนี่ยตำรวจเองบอกว่าอยากจะเปิดบ้านของนัทปงในวันนี้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
พี่นัทเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ คุณไอซ์สารวัตรบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนถือกุญแจบ้านส่งคืนให้ใครหรือว่าลืมหยิบมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับเราไปฟังเสียงคุณไอซ์สารวัตรพูดถึงเรื่องของกุญแจบ้านครับ
สุดท้ายแล้วเหมือน ทางคิวของครอบครัวกับทางตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนเจ้าหน้าที่อยากจะให้เข้ามาก็คือวันนี้จริงข่าวออกไปเมื่อวานว่าจะมาเปิดบ้านตั้งแต่ตอนเที่ยงไอ้ยังอยู่งานที่นู่นอยู่เลยก็เปิดไม่ได้อยู่แล้ววันนี้ก็ชี้แจ้งตั้งแต่เมื่อวานแจ้งตั้งแต่วันก่อนแล้วก็จนกระทั่งมาถึงวันนี้จริงๆให้ครอบครัวติดต่อตำรวจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละว่าเฮ้ยขอเลื่อนเพราะว่าครอบครัวไม่สะดวกจะเดินทางมาไอซ์เป็นแค่คนประสานไม่ได้เป็นคนจะถือกุญแจมาแล้วก็ตั้งแต่เกิดเรื่องหรือก่อนเกิดเรื่องตั้งแต่พี่นัทมีชีวิตอะกุญแจบ้านไอซ์ไม่เคยถือแล้วก็ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยเอาส่งคืนให้ใครหรือว่าลืมหยิบมาจากเชียงรายไม่มีเลย
คุณอายังให้ข้อมูลนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีใครเข้าไปพบซองยาไซยาไนด์นะคะแต่ว่ามันเกิดจากการที่เราสงสัยและเราไม่ปล่อยผ่านมีคนพูดถึงและเอามาให้ดูเราไม่อยากให้มีการตีความไปต่างๆจะไปกระทบกับผู้ตายรวมถึงครอบครัวด้วยจึงทำให้เราลำบากใจในการให้ข้อมูลด้วยความที่ตนมีความสนิทแล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่ได้ทำงานร่วมกันมันไม่มีสัญญาณอะไรเลยแม้กระทั่งสัญญาณของการทำร้ายตัวเองรวมถึงคนอื่นที่จะทำร้ายซึ่งมันไม่มีเหตุใดๆที่เราจะมาตอบว่าใครทำอะไรด้วยสาเหตุอะไรซึ่งตนไม่เคยรู้เรื่องการมีไซยาไนด์พี่นัทไม่เคยบอกว่ามีไซยาไนด์ไว้ในครอบครอง ส่วนเมื่อเวลา 7:10 น.ค่ะมีรถตู้จากมูลนิธิแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงรายได้นำร่างของคุณนัทปงนะคะนายณัฐวุฒิปงลังกานักข่าวช่องดังมายังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีแล้วเพื่อที่จะรอตรวจชันสูตรไขปริศนาการเสียชีวิตปมไซยาไนด์ต่อไปค่ะ
สั้นๆครับคุณผู้ชมล่าสุดครับทางด้านของพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็เป็นโฆษกตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็เปิดเผยว่าวันนี้ตำรวจเนี่ยมีการเรียกสอบปากคำทั้งหมด5ปากด้วยกันนะครับแล้วก็การให้การเป็นไปในทางเดียวกันโดยขณะนี้ตำรวจบอกว่าเตรียมเชิญพยานบุคคลที่สำคัญอีก1คนซึ่งไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็แพทย์นิติเวชผู้ชันสูตรพลิกศพอีก1รายมาสอบปากคำนะครับซึ่งขณะนี้ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยพอจะสรุปว่ามูลเหตุการเสียชีวิตของนัทปงเนี่ยเกิดจากอะไรแต่ขอสงวนว่าพยานบุคคลที่สำคัญอีก1ปากนั้นเป็นใคร โฆษกของตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าจนถึงตอนนี้เราไม่ได้ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้งแต่ข้อมูลจากคนใกล้ชิดว่าก่อนหน้านั้น1เดือนนัทปงเนี่ยเคยพูดฮะว่าอยากจะฆ่าตัวตายและมีการเตรียมสารไซยาไนด์เอาไว้ส่วนการทำร้ายตัวเองนั้นมาจากสาเหตุใดมีการสอบปากคำเรื่องนี้เอาไว้แล้วแต่ว่าขอสงวนไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ขณะเดียวกันนะฮะก่อนหน้านี้อาจจะมีประเด็นว่าเอ๊ะตำรวจลงพื้นที่ไปไหมจริงๆบอกว่าตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบตั้งแต่วันเกิดเหตุวันแรกแล้วแต่เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยไม่ทราบสาเหตุว่าการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากสารพิษแล้วก็ได้มีการสถานที่เกิดเหตุเอาไว้ก่อนนะครับผมขณะเดียวกันครับก็คาดว่าน่าจะมีการเข้าตรวจค้นบ้านของนัทปงเนี่ยในวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะฮะซึ่งจะมีพถ.นะฮะเข้าร่วมตรวจสอบด้วยขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมฮะประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเอาจริงๆ ประเด็นนี้ฮะ เรื่องของการว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความสัมพันธ์น่ะ
อืม
เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ทางด้านของตำรวจเองก็บอกฮะบอกว่าอันเนี้ยมันต้องมีการตรวจสอบแล้วก็พูดถึงว่า นัทปงเองเนี่ยเขาไปได้ไซยาไนด์มาได้ยังไงเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันก่อนจะจบเบรกนี้จริงๆผมว่ามี
ค่ะ
2-3 เรื่องที่น่าจะพูดถึงเรื่องนัทปงเรื่องแรกฮะผมเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากรู้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของนัทปงเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
2ฮะ คุณพุทธาภิวันก็มีการพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของนัทปงบิ๊กและต้นโดยเฉพาะนัทปงกับบิ๊ก
อืม
คุณพุทธาบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามฮะ แล้วเพจท่านเปาก็มาโพสต์บอกว่าถ้าจะให้สรุปเรื่องของนัทปง คำพูดจุดจุดจุดคนได้เสมอ
ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะเรื่องสุดท้ายก่อนจะปิดเบรกนี้จริงๆวันนี้เราเริ่มเห็นกระแสสังคมเช่นดราม่าแอดดิกหรือว่าคุณปูจิตรกรบุษบาออกมาบอกฮะบอกว่า มันอาจจะเพียงพอแล้วหรือไม่กับการนำเสนอข่าวการเสียชีวิตของนัทปงเพราะวันนี้มันอาจจะมีคำตอบที่ชัดเจนแล้วและผมคิดว่าประโยคสำคัญที่คุณพุทธาภิวันแล้วก็บิ๊กเกรียนได้มีการพูดฮะบอกว่า คำว่าพี่จะทำให้ดีที่สุดอาจไม่ใช่การชี้ว่ามีใครผิดใครทำแต่จะหมายถึงการพยายามปกป้องเกียรติของผู้เสียชีวิตก็คือนัทปง
อืม ค่ะ
ไม่เรื่องราวไม่กระทบกับใครทั้งคนที่ยังอยู่หรือคนที่จากไปแล้ว